ทางคอรอมอก็เลยมีการอนุมัติงบกลางนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะคะ สร้างหลุมหลบภัย หอกระจายข่าวนะคะ เยียวยาผู้อพยพ เจ็ด จังหวัดตามชายแดนชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ซึ่งได้รับครัวเรือนละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดนะคะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ นายชนินทร์รุ่งธนกิจนะคะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ได้มีการพูดถึงภาพรวมการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การประทะระหว่างไทยกับกัมพูชาในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดค่ะโดยทางด้านนี้ท่านได้มีการบอกเขาว่านายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้มีการ ได้มีข้อสั่งการให้ดำเนินการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงต้นของการปะทะ โดยได้มีการประสานอนุมัตินะคะ ขยายวงเงินทดลองนะคะ จ่ายภายใต้อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นจังหวัดละ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ โดยทันที ซึ่งได้ใช้เพื่อสนับสนุนการอพยพ การบริหารจัดการศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะ สำหรับผู้อพยพ มีการซ่อมแซมหลุมหลบภัยต่างๆ ตลอดจนการส่งคนกลับบ้านค่ะ และคืนสภาพสังคมที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันขณะนี้นะคะมาอัปเดตเรื่องของยอดการเบิกจ่ายกันหน่อยค่ะ ขณะนี้มียอดเบิกจ่ายแล้วนะคะ ก็คือจำนวนกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะคะ ในตรงนี้เองนายชนินก็ได้มีการกล่าวค่ะว่าที่ผ่านมายังได้มีข้อสั่งการเพิ่มเติม เพื่อบรรเทาปัญหาและให้การช่วยเหลือประชาชนที่กลับเข้ามาใช้ชีวิตตามปกติในอีก สี่ เรื่องสำคัญเรื่องที่หนึ่งนะคะ คือการอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุด สิบ ล้านบาทจากงบกลางนะคะ และเงินกองทุน ส่วนที่สองค่ะ คือการงดเว้นการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟเป็นระยะเวลา สอง เดือน ตั้งแต่ช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงสิงหาคมนะคะ ส่วนข้อสาม คือการระดมความช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายจากหน่วยงานต่างๆของทางภาครัฐและข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คือการ มีข้อสั่งการให้เบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงอาสาปฏิบัติ หรือชรบที่ช่วยลาดตระเวนระหว่างช่วงอพยพนะคะ ในอัตราก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน ผ่านเงินทดลองจ่ายในอำนาจของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองค่ะ
ครับนอกจากนี้ทางคณะรัฐมนตรียังได้มีการอนุมัติการช่วยเหลือเพิ่มเติมในอีกสองเรื่องสำคัญสำคัญเลยนะครับคือ
อืม
หนึ่ง เงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการกระทำของกองกำลังภายนอกประเทศที่อนุมัติการจ่ายรายครัวเรือนนะครับครัวเรือนละ
ค่ะ
สองพัน บาทสำหรับการอพยพไม่เกิน เจ็ด วัน และครัวเรือนละ ห้าพัน บาท เป็นเงินสดผ่านระบบพร้อมเพย์นะครับสำหรับการอพยพตั้งแต่ แปด วันขึ้นไป โดยใช้งบประมาณจากงบกลางเป็นเงินกว่า หนึ่ง พันห้าร้อยสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ข้อสองครับ งบประมาณสำหรับการสร้างบังเกอร์นะและหลุมหลบภัย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่ง และงบประมาณซ่อมและสร้างหอกระจายข่าว สองร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง ในพื้นที่ชายแดนกัมพูชา เจ็ด จังหวัดนะครับสำหรับเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยใช้งบประมาณจากงบกลางเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทครับ
ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ขอให้ประชาชนนะคะสบายใจได้ว่ารัฐบาลเองนะคะ มุ่งมั่นแก้ไขปัญหาความสงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเต็มที่มาโดยตลอด และทางรัฐบาลเองนะคะก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจนะคะเพื่อให้ประชาชนกว่า สี่พัน หมู่บ้านใน เจ็ด จังหวัดกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข และจะพยายามเต็มที่ต่อไปเพื่อเร่งรัดการช่วยเหลือในมิติต่างๆ ให้ถึงมือพี่น้องประชาชนทุกๆคนโดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ
เขาถึงจะมีการประชุมที่ผ่านมาที่มีการตกลง สิบสาม ข้อกันแล้วอะแต่ทางกัมพูชาเขาเขาก็ยังไม่รับไอ้เรื่องของการกู้ทุ่นระเบิดกับเรื่องสแกมเมอร์ในในใน
อืม อืม วางเพิ่มด้วย
ของเขาเอออาจจะมีการลักลอบวางเพิ่มด้วยแต่ก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดี
ใช่ค่ะ
การที่มีการสร้างหลุมบังเกอร์หรือว่าอะไรก็เป็นการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเนาะใช่ป้องกันการไม่ดีก่อแก้ด้วยนะครับผม
ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศที่ทางรัฐบาลเขาออกมายืนยันแล้วว่าจะช่วยเหลือพี่น้องอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลานะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะก็ถือว่าให้พี่น้องสบายใจได้
อืม ครับ
นะคะ ว่ามีผู้ที่คอย เอ่อ คอยช่วยนะคะแล้วก็หนุนหลังเราอยู่ดูแลเราอยู่ข้างหลังอยู่นี่เองค่ะ
อืม ครับ อืม